ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับผมวันนี้อยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับมาตามหาราคามูซานคิงมาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับหลังจากที่ถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับโดยมีราคาช่วงนี้นะครับต้องบอกเป็นราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมสำหรับมูซานคิงนะครับ คร่าวๆนะครับผมเกรด AB นะครับลูกสวยส่งออกอยู่ที่กิโลกรัมละ500 บาทนะครับผม แล้วก็ตก C นะครับผมเกรด C นะครับลูกเล็กราคาดีนะครับผมกิโลกรัมละ250 บาทนะครับผมตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับบางส่วนก็ต้องมีการจองนะครับผมแล้วก็มีการมัดจำกันด้วยนะครับก็ต้องว่ากันไปนะครับตกลงกันที่กับเจ้าของสวนนะครับผมเองก็เพิ่งทราบนะครับว่าเขาขายกันเป็นอย่างราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมกิโลละ600ก็มีนะครับน้ำหนักตั้งแต่ 2.5 ถึง 3.5 กิโลกรัมนะครับต่อลูกนะครับผมหนามดำกิโลละกรัมละ800นะครับผมน้ำหนักตั้งแต่ 2.1 ถึง 4 กิโลกรัมนะครับต่อลูกนะครับตรงนี้มีการมัดจำนะครับจาก พ่อแม่พี่น้องที่จะไปซื้อมัดจำกับสวนนะครับเพื่อป้องกันนะครับผม ตรงนี้ยุทธพงศ์เองก็ต้องบอกขอขอบคุณนะครับพี่เก่งนะครับผมพี่เก่งเบตงนะครับส่งราคามาให้กับยุทธพงศ์นะครับผมตรงนี้ขอขอบพระคุณมากๆครับพอมีราคาให้กับ FC Fanpage นะครับผมขอโทษนะครับขอโทษนะครับเป็นราคาประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ yutthapongchanal ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ